สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวสะเก็ดข่าวแรกเป็นเรื่องของการทำบุญที่ต้องร่วมด้วยช่วยกันไปกันที่จังหวัดสกลนคร ปกติทำงานเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือสังคมแต่ว่าคราวนี้ขอเปลี่ยนบทบาทมาเป็นนักดนตรีคอยบรรเลงเพลงในขบวนแห่ผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนจัดซื้อรถพยาบาลและอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยชาวบ้านบอกว่าถูกใจกับสิ่งนี้ขอสนุกและก็ร่วมทำบุญด้วยค่ะ ส่วนสะเก็ดข่าวต่อมามากันที่งานทอดกฐินและยกช่อฟ้าที่วัดตะลุงงานนี้พิเศษหน่อยก็ตรงที่ไม่ต้องเดินแห่กันไปไกลนะคะยืนรอกันอยู่ที่วัดได้เลยเดี๋ยวมีบริการส่งถึงที่ มาแล้วค่ะบินมาแล้วมาส่งผ้าไตรผ้าสามสีถึงที่กันเลยทีเดียว ส่วนคุณพี่คนนี้นะคะก็บินพารามอเตอร์มาเพื่อโปรยทานกันด้วยแหมไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ สะเก็ดข่าวส่งท้ายไปชมเพื่อนเตะตะกร้อตัวใหม่ฟังไม่ผิดค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นนกเงือกชื่อเจ้ามาแอเป็นเพื่อนซีกับจ่าเอกดำรงพันทูปที่บังเอิญเตะลูกตะกร้อพลาดไปทางน้องแต่ใครจะไปคาดคิดว่ามาแอจะโหม่งกลับมาให้ เห็นแบบนี้แล้วต้องมีการซักซ้อมให้นักตะกร้อตัวใหม่ซะหน่อย
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะมาดูว่ามาเอ หลังจากซ้อมมาประมาณ 3-4 วันเนี่ยจะเดาะตะกร้อได้กี่ครั้งนะครับ มาดู
เล่นตะกร้อกับนกเงือกตัวจริงๆไม่ใช่ AI เตะไปโหม่งกลับมาให้ไม่มีพลาดเลยค่ะ ใครจะไปคาดคิดว่านกเงือกชอบเล่นตะกร้อแถมเล่นได้ดีซะด้วยและพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ